พอไหมที่จะเลือก เพราะว่าคนไทยมันจะว่าโอ้ยผู้หญิง subservient กับผู้ชาย ยังไงก็ต้องเป็นตกเป็นทาส พอ you คิดงี้ปุ๊บ you ก็ไปตายก็หมดเรื่องมีความรู้สึกว่าเพราะ you destined ไปแล้วว่าชีวิต you จะต้อง ไม่มีอะไรดีขึ้น เพราะ you always gonna เป็นทางเลือกของชาวบ้าน ก็ถึงบอกว่ามันต้องเปลี่ยน attitude เปลี่ยน perception ในการดำเนินชีวิต เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้โรคพวกนี้เกิดขึ้น
นี่คือคิดว่าทุกคนก็เลือกได้เนาะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะเลือกได้ยังไงมันมาจากอำนาจภายในจากตัวเอง ซึ่ง มันเกี่ยวกับเรื่องการสร้างของตัวเองแล้วก็สังคมด้วยใช่ไหมฮะถ้าสรุปความง่ายๆขออนุญาตสรุปความง่ายๆอย่างที่คุณโอมพูดว่า สังคมเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่เราก็ต้องสร้างอำนาจภายในของเราด้วยเนาะทีนี้ ลองมาฟัง ตัวแม่นะตัวแม่ตัวยายนะคะย้ำจริงๆนะคะเพราะว่าตั้งแต่เข้ามาในวงการเนี่ยก็เจอหน้าพี่เป้าแล้วอะค่ะคือดูแล้วกัน
ย้ำ มากเลย ย้ำมากเลย ก่อนอื
คิดว่าคนในสังคมเนี่ยจริง
่นมาตั้งกติกาก่อนไหม
ๆเรื่องอะไรคะ
เรื่อง คำวอร์ด
คำวอร์ด
หรือว่า
ตัวแม่ตัวยาย
เกิดมาก็เจอแล้ว เราตั้งกติการ่วมกันก่อนไหม
ฮะคือ จริงๆแล้วมันมีคำพูดที่บอกว่า เด็กพวกนี้ไม่ได้เลือกเนาะไม่ได้เลือกแล้วเราก็เชื่อว่าคนส่วนใหญ่เลือกได้แล้วก็เหมือนกับว่า มันอยู่ที่การคิดการตัดสินใจในการเลือกสุดท้ายเมื่อกี้คุณโอมมาพูดถึงขออนุญาตใช้คำภาษาไทย อำนาจภายในที่จะตัดสินใจเลือกมันต้องมีอยากถามพี่เป้าว่าอะไรคือที่มาของอำนาจภายในที่เขาจะตัดสินใจเลือกอะค่ะแล้วอะไรเป็นปัญหาของสังคมปัจจุบันที่ ทำให้คนไม่มีอำนาจตัดสินใจเลือกที่จะให้ตัวเองปลอดภัยอะ
วันนี้เราจะพูดเรื่องสิทธิใช่ไหม
ก่อนนิดนึง
ก่อน จริงๆนะคะมนุษย์ทุกคนมีพลังในใจพลังในตัวเราเองมนุษย์ทุกคนมีนะอยู่ที่ว่าตัวเองจะจับออกมาใช้เมื่อไหร่เท่านั้นเองนะคะแล้วบางทีเราไปยอมคนข้างๆมากไปลืมมามองถึงจิตใจหรือความต้องการของตัวเอง นะบอกได้เลยว่าไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายหรือว่าเพศไหนทั้งนั้นนะคะมีพลังอยู่ในตัวเราต้องหา option หาทางเลือกให้ตัวเองทัศนคติมาก่อนต้องมีทัศนคติที่เคารพตนเองก่อนนะถ้าเคารพตนเองเราจะมองเห็นได้หมดเลยว่า นะคะโลกนี้มันมีความแตกต่างเยอะแยะนะถ้าเราไม่เลือกให้ตัวเองนะคะเลือกในสิ่งที่ดีๆให้ตัวเองเราจะไม่ปลอดภัยไม่ใช่เฉพาะเรื่อง AIDS เรื่องเดียวนะคะน้องแม้กระทั่งตัดสินใจจะขึ้นแท็กซี่ เราก็ต้องมองแล้วมองอีกคิดแล้วคิดอีกเฮ้ยแท็กซี่คนนี้มันจะพาเราไปถึงปลายทางไหมวะมันจะพาเราไปตรงโน้นตรงนี้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนมีช้อยให้เลือกเพียงแต่ว่ากลัวอำนาจภายนอกปัจจัยเสริมอย่างอื่นคู่ครองตนเองเฮ้ยถ้าปฏิเสธเขาให้เขาใส่ถุงยางเวลานอนด้วยกันเนี่ย เขาจะทิ้งเราเขาจะไม่เลี้ยงดูเรา นะเป็นประเด็นตรงนี้มากกว่าที่ ผู้หญิงหรือว่าคู่คนนั้นเขากลัวจริงๆแล้วพี่ว่าถ้าเขากล้าตัดสินใจต้องเข้มแข็งบอกเลยพลังต้องมีอยู่ในตัวทุกคนบอกได้เลยนะคะน้องๆใครก็แล้วแต่ไม่ว่าหญิงไม่ว่าชาย นะคะแม้กระทั่งจะโดนเขาข่มขืนก็บอกเดี๋ยวก่อนขอควักถุงยางสัก นะคะมันปลอดภัยเอ้า
ฉัน
ไม่ใช่นิยายนะเรื่องจริงนะ
ควักออกมาแล้วใส่ให้เลย
ควักใส่ให้เลยนะคะอ้าวจริงๆเราต้องมีช้อยต้องแบบว่าต้องลองบางทีมันต้องซ้อมบทนะบางทีมีลูกอายุ30คนโตลูกอายุ30ลูกสาวด้วยนะคะสอนลูกเรื่องเพศตั้งแต่เล็กหรืออาจจะอยู่ในแวดวงนี้ก็ได้ถ้าเป็นพ่อแม่สมัยใหม่เขาบอก
เชิญค่ะ อ่าฮะ เมื่อกี้ตั้งกติกาห้ามคนอื่นพูดเริ่มเล่าเองแล้ว
แล้ว ไม่จะเล่าให้ฟังประสบการณ์นะคะเป็นประสบการณ์ในการเลี้ยงลูกลูกไปทำงานด้วยตั้งแต่เล็กๆลูกก็อยู่หลังห้องแม่ก็นั่ง ให้คำปรึกษาคนไข้แล้วก็ตรวจโรคทางเพศสัมพันธ์ไปด้วย พอลูกอยู่ม.1 ลูกทำรายงานวิชาอะไรทราบไหมคะ หนองใน เขาบอกแม่หนูไม่ต้อง search ที่ไหนเลยหนูได้ฟังแม่ทุกวันเลย <laughs> คะแนนเต็มค่ะ นะนี่คือเรื่องจริงคือเวลาจะสื่อสารหรือว่าเราจะคุยกับใครไม่ว่าคนใกล้เคียงหรือคนอื่นนะคะอาจจะต้องเอาเรื่องที่เราเคยประสบการณ์เนี่ยเล่าสู่กันฟังนะคะทัศนคติที่ดีของเรานี่แหละในการมองโลกแล้วก็เสริมพลังขอย้ำเลยต้องเสริมพลังผู้หญิงคนนี้พลังค่อนข้างเยอะนะคะใช้ทั้งวันก็ไม่หมดนะคะเป็นคนแบบ ต้องเคารพสิทธิ์ตนเองนะคะสามารถต่อรองกับใครก็ได้แม้กระทั่งต่อรองกับนายจ้างก็ต้องใช้ใช่ไหมฮะอาจารย์โอมนะคะพี่เขาฝากไว้ตรงนี้แหละนะคะ
หมายความว่าความรู้ถ้าฟังสรุปนะฮะความรู้ที่ต้องให้ต้องได้รับกันเนี่ยก็สำคัญ อันต่อมาก็คือหยิบยื่น การพูดคุยโอกาสในการปรึกษาหารือระหว่างกันยกตัวอย่างเช่นในเรื่องครอบครัวของพี่เป้าเนาะแต่สุดท้ายพี่เป้าก็ยังมาตกอยู่ที่ว่า อำนาจอ่ะมันต้องผลักมาจากข้างในตัวเองสุดท้ายตัวเองต้องเป็นคนเลือกและใช้มันเพราะฉะนั้นเราต้องมี power จากข้างในของเราเนาะทีนี้จะข้ามไปไม่ได้เลยเพราะว่าเมื่อกี้คุณ lula พูดคนแรกเนี่ยมีประเด็นที่ เรียกว่าเป็นสิ่งที่น่าตกใจในสังคมอย่างหนึ่งเนาะคือเรื่องของข่าวแท็กซี่ใช่ไหมครับที่เป็นผู้ติดเชื้อ HIV แล้วก็เหมือนล่าเหยื่อ ที่จะทำให้คนอื่นติดเชื้อด้วยถ้าเราฟังการเล่าแค่นี้เนี่ย อาจจะเกิดการกลัวผู้ติดเชื้อ HIV ได้เลยนะฮะทีนี้อยากให้คุณ lula เล่ารายละเอียดข่าวตรงนั้นเพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วก็เหมือนกับว่า เมื่อฟังแล้วรู้สึกยังไงกับมันอะ
เพราะจริงๆข่าวแท็กซี่เนี่ยมันก็เป็นข่าวที่ลักษณะคือถ้าเราไม่ได้อ่านเองก็จะมีเพื่อนๆเล่าต่อๆกันมาแต่ว่าที่ได้ฟังแบบชัดเจนจริงๆคือดูรายการโอปรานะคะโอปราวินฟรีของสหรัฐอเมริกาที่เชิญผู้หญิงทั้งหมด7คนมานั่งคุยกันว่าโดนผู้ชายคนเดียวกันเนี่ยหลอกให้เป็นแฟน แล้วก็ แล้วก็ทำให้ติดเชื้อ HIV ทั้งหมดเลยเราฟังเราก็ดูรู้สึกได้ว่าเหมือนอันดับแรกคิดว่าเขาต้องไม่จิตเขาต้องไม่ปกติแน่ๆนะคะแล้วสองก็คือ ก็จะเป็นผลพวงคล้ายๆกับน้องๆที่พี่โอมถ่ายรูปมาคือ เขาเลือกที่จะคบคนนี้ แล้วก็เลือกที่จะไม่ใช้ถุงยางและสุดท้ายเขาก็ติดเชื้อ HIV โดยที่เขาไม่ได้เลือก มันฟังแล้วมันก็หดหู่อะค่ะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยและไอ้ที่เราคบอยู่นี่ล่ะมันโอเคไหมอะไรเงี้ยหรือว่าแม้กระทั่งแบบเพื่อนเราแต่งงานอะไรเงี้ยค่ะมีสามีจริงๆอย่างที่พี่โอมพูดคือถ้าเราสื่อสารกันไม่มากพอว่าเฮ้ยเธอตอนนี้เธอโอเคอยู่หรือเปล่าเธอจะต้องไปหาเศษหาเลยข้างนอกไหมอะไรเงี้ยถ้ามันไม่ได้พูดกันลึกขนาดนี้เนี่ย มันมีเปอร์เซ็นต์เสี่ยงทุกคนจริงๆมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าไม่อยากแต่งงานเลย <laughs> ไม่แบบมีแฟนแล้วก็ยังจะต้องเหมือนคุยกับเขาเยอะๆเพราะว่าเราก็กลัวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในกรณีนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นแฟนใช่ไหมก็ยังทำให้เราติดเชื้อได้เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเนาะเป็นผู้หญิงเงี้ยค่ะแต่ในแง่ที่
ค่ะ
การนำเสนอข่าวเงี้ยเหมือนคนที่ติดเชื้อ HIV ต้องการจะแบบว่า แพร่เชื้อเพื่อระบายแค้นเนี่ย ถ้าฟังไม่ดีเนี่ยมันเหมือนกับว่าการสร้างความรังเกียจเดียดฉันให้กับคนติดเชื้อเลยเนาะ คุณ lula ฟังเองเนี่ยก็บอกว่ารู้สึกหดหู่ใช่ไหมคะ คิดว่ามัน มีผลกระทบไหมคนจะทำให้คนเกลียดคนที่ติดเชื้อไหม
ถ้าคนที่ ไม่ได้บอกคนอื่นคืออยู่ในสังคมโดยที่ไม่ได้บอกอะไรเงี้ยค่ะลึกๆเขาคงแอบเสียใจอะไรเงี้ย
อ่า อืม
เพราะว่าน้องๆที่พี่โอมถ่ายรูปมาไม่มีแววตาของเด็กเลยสักคนทุกคนดู
อืม
ไม่มีความสุขอะค่ะดูหดหู่คราวนี้ถ้าเป็นคนที่สังคมรู้สมมติว่าทำงานแล้วรู้ว่าคนนี้เป็นอะไรเงี้ยมันก็คงจะทำให้
อ่า
เขามีความกดดันมากขึ้นเพราะว่าแต่ละคนจะมีเขาเรียกว่าการแสดงออกต่อ สิ่งที่เขารู้สึกไม่ดีด้วยอะไรเงี้ยไม่เหมือนกัน ก็อาจจะทำให้ต้องยิ่งเข้มแข็งขึ้นไปอีกสำหรับคนที่ติดเชื้อ HIV ค่ะ
พี่โอมคะเขาบอกว่าเด็กสายตาไม่สดชื่นหดหู่จริงหรือเปล่าคะ
โอเค เดี๋ยวกันนะครับ จะ <laughs> อยากจะ back up นิดหนึ่ง
อ่าฮะ
ที่เมื่อกี้ เราบอกว่า ในเรื่องของ คนในโอปราห์วินฟรีที่ผู้ชายที่ เดทผู้หญิง7คนประมาณนั้น แล้วก็ไปแพร่เชื้อ อันหนึ่งที่จะต้อง mention ก็คือว่า คนที่ติดเชื้อเนี่ย มักที่จะ blame หาคนที่จะ blame หา เหตุผลที่จะ blame สังคม blame ใครก็ได้ คนพวกนี้เป็นคนที่ hold grudge against ทุกคนว่า แต่ก่อนฉันไม่เคยเป็นแล้วตัวฉันเป็นก็ไม่รู้ว่าติดได้ยังไง โอเค so I don't care I'm gonna get revenge ก็คือจะต้องแก้แค้นแล้วก็เอาไปให้คนอื่น คนพวกนี้จะสร้าง Immune ในการ the sensitivity ในการเห็นใจคนเนี่ยจะไม่มี และเขาต้องการก็คือว่า point อย่างเดียวคือต้องการที่จะแก้แค้นแล้วก็ spread เชื้อไปเรื่อยๆคนก็จะมี manipulative tactic ที่เยอะมาก คือรู้ว่าจะหลอกล่อคนยังไงให้เชื่อ โดยเฉพาะเวลาคนที่มี intimacy ด้วยเนี่ย เวลา you พูดเสมอว่า โอเค you don't trust me ฉันไม่มีอะไรอ่ะ why don't you trust me enough เนี่ย ผู้หญิงก็จะ โอเค fine, yeah, well, maybe you don't have it, maybe I think too much. และตรงนั้นเนี่ยแทนที่จะบอกว่า โอเค you want to make sure, let's go to the doctor, let's have it tested แล้วก็โอเค ถ้าเกิด test แล้วไม่มีเราก็ไม่ต้องใช้ protection ก็ได้ แต่ผู้หญิงพวกนี้อย่างที่บอกว่า trust เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญในส่วนหนึ่งในการมี relationship แล้วรู้ว่ามันสำคัญ แต่ว่าบางทีเนี่ย you trust yourself first หรือว่า you trust your partner first ถ้าเกิดเรา trust ตัวเองก่อนเนี่ย you ก็จะบอกโอเค เพราะว่าเราไม่แน่ใจยังไงเราก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าเวลาที่ you แบบ compromise ว่าโอเค บางทีก็อาจจะไม่มีก็ได้เราคิดมาก ปัญหามันก็เกิดตรงนั้น แล้วก็อีกส่วนก็คือ communication เนี่ยค่อนข้างจะสำคัญว่าเวลาเรามีพวกต่อให้ communication ระหว่างแม่กับลูก ระหว่างแฟน โดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยมักจะไม่คิดถึงเรื่องพวกนี้อย่างที่ you บอกว่าสนุกไว้ก่อน เพราะฉะนั้น the lack of communication แล้วก็ maturity เนี่ยสำคัญเพราะเด็ก 10 11 12 13 14 15 16 17เนี่ยต่อให้ 18 ต่อให้มากกว่านั้นเนี่ยบางทีเนี่ยวิธีการ control ตัวเองเนี่ยมันยังไม่มี แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเป็น impulse หมดเลยว่าทุกอย่างต้องการแล้วได้ต้องให้ได้ แต่ว่าลืมคิดถึง consequence ลืมคิดที่จะให้ไกลนิดนึงจนกระทั่งมันมีเหตุการณ์ที่เข้ามา แล้วจากนั้น you ก็ไป blame แล้ววิธีการ blame ที่ดีที่สุดคือการแพร่เชื้อ นั่นคือตรงนั้น แต่ว่าจะ mention ไปที่คำถามก็คือว่าเวลาที่อมเห็นแล้วบอกว่าเด็กพวกนี้เวลาเปิดตาแล้วเนี่ยเราไม่เห็นความสดใสหรือเปล่าอันเนี้ยไม่แน่ใจอันนี้เป็นอะไรที่ดีเบตว่าแต่เรารู้ว่าเวลาเราเห็นเด็กเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือเราเห็นหน้าเราเห็นตาของเขาแล้ว you จะ perceive ยังไงก็ได้ you คิดยังไงก็ได้นี่เป็น interpretation ของแต่ละ audience ที่เวลาเข้าไปดูงาน แต่ในส่วนของตัวเองเนี่ยคิดว่าเวลาเห็นแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งเห็นความเศร้าของเด็ก ส่วนหนึ่งเห็น determination ของเด็กว่าเขาสู้ เขาเป็นเด็กที่มีเชื้อ so what เขา understand the living condition ของเขา แล้วเขาพร้อมที่จะต่อสู้ เขารู้ว่าเขาอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อันนึงที่ต้อง pinpoint also ก็คือว่า แม้กระทั่งเราบอกว่าเด็กพวกนี้ไม่มี เขาไม่ได้เลือกจะเป็นอย่างนี้แต่เราอย่าลืมว่าเด็กพวกนี้เลือกที่จะมีชีวิตอยู่เขาเลือกที่จะต่อสู้กับโลกพวกนี้เพราะฉะนั้นเราที่ควรจะ support เด็กพวกนี้เพราะฉะนั้นเวลาอยู่มีเพื่อนอยู่มีครอบครัวอยู่ลองชวนกันไปเยี่ยมเด็กพวกนี้ไป donate ไป treat lunch เขาไปซื้ออาหารให้เขาเขาอาจจะมีความนี่เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้สังคมดีขึ้นเพราะเขารู้ว่าเขาไม่ได้ถูกทอดทิ้งเขาไม่มีพ่อแม่เขาไม่มีครอบครัวเขาไม่มีคนที่รักเขาแต่ว่าเราในฐานะที่เป็นคนร่วมสังคมเนี่ยเราสามารถช่วยเหลือได้ในส่วนที่เราทำได้แต่ว่าถ้าเรา ignore ตรงนี้ไม่ใช่หน้าที่ของเราไม่ใช่ปัญหาของเรา ปัญหาก็จะเกิดขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งจะอาจจะเกิดกับตัวอยู่ก็ได้เกิดกับพ่อแม่พี่น้องแฟนอยู่ก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มจะ caring แล้วก็ sensitive นิดนึงกับความเป็นไปในสังคม จุด ในการแก้ปัญหาเนี่ยมันก็จะเริ่มที่จะ มีโมเมนตัมในการเกิดขึ้นในการสร้าง ในการคิดในการแก้ปัญหา นะครับ
ขอพี่เป้าสองคำถาม <laughs> สองคำถามจากคุณ lula และ พี่โอมเลยค่ะคุณโอมเลยค่ะ
จ้ะ
คือ คำถามเดิมเนาะคำถามเดิมของเมียวก่อนนิดนึงคือ จากการนำเสนอข่าวซึ่งพอการนำเสนอข่าวว่าผู้ติดเชื้อแก้แค้นโดยการแพร่เชื้อมันดังมากเลยอ่ะมัน โอ้ยคนพูดถึงกันเยอะมากเลยอ่ะ ไอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะมันส่งผลทำให้คนทั่วไปเนี่ยเกลียดกลัว ผู้ติดเชื้อมากขึ้น ไหมคือเหตุการณ์แบบนี้การนำเสนอข่าวแบบนี้มันส่งผลต่อการทำให้เกลียดกลัวผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นไหม
นี่คือคำถามใช่ไหมคะ
นี่คือคำถามแรกค่ะ
จริงๆพี่มีคำถามในใจมาตั้งนานละว่า สมัยก่อนคนฉลาดน้อยเนาะตั้งแต่ AIDS รุ่นแรกๆที่ออกมามันกลัวมาตั้งแต่ตอนโน้นละไม่ใช่มาเพิ่งมากลัวแท็กซี่นะคะเพราะภาพที่ทางผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับประชาสัมพันธ์รณรงค์นะเนาะเป็นภาพที่น่าเกลียดน่ากลัวตุ่มพองเต็มตัวนะคะ AIDS เป็นแล้วตาย มันมาตั้งแต่ตอนโน้นแล้วไม่ใช่มาสติ๊กมาหรือมาเกลียดมากลัวกันเอาอีตอนนี้ นะคะ
แสดงว่าความเกลียดกลัวมันสะสมมาเรื่อยๆเลย
มันสะสมมาเรื่อยๆและนี่มันยิ่งทำให้แบบว่าผู้ติดเชื้อทุกวันนี้ยังไงก็ยังมีการตีตรากันอยู่ นะคะก็เลยแบบยิ่งพอแท็กซี่ออกมาทำเกิดเหตุการณ์แบบนี้ มันก็ยิ่งทำให้โลกมองว่าความน่ากลัวทำไมไอ้ แท็กซี่หรือผู้ติดเชื้อต้องมากระทำเหตุการณ์อย่างนี้บางทีก็จะมองแค่ด้านเดียวนะคะถ้าคุณมองอีกด้านหนึ่ง ด้านการป้องกันด้านการรณรงค์นะคะทำให้คนเป็นห่วงเป็นใยตัวเองมากยิ่งขึ้นใช่ไหมว่าสังคมเนี่ยมันมีความแตกต่าง ทุกชนชั้นทุกหมู่เหล่านะคะแตกต่างทำความคิดถ้าคุณรู้จักคิดมาก่อนว่าสิ่งที่คุณทำนั้นมันมีผลกระทบอะไรกับสังคมบ้างกับตัวคุณเองบ้างพี่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันก็จะบรรเทาลงไปบ้างนะคะจึงอยากจะแชร์มุมมองมากกว่าอย่างอื่นนะคะบางทีเราก็จะไปมุ่งประเด็นที่ว่าเฮ้ยทำไมแท็กซี่มันทำอย่างนั้นทำไม จะต้อง อย่างที่ออกรายการโอปราทำไมจะต้องให้ผู้หญิง ที่ไม่รู้รักหรือไม่รักติดเชื้อไปด้วยกันหมดทั้ง7คน นะคะอยากจะให้ลืมตรงส่วนนั้นอาจจะมีแค่
เล็กน้อย
ย่อยนี่เล็กน้อยนะคะแต่คนในสังคมส่วนมากจะยกเอาอีเล็กๆนี่แหละขึ้นมาเป็นประเด็นใหญ่
คล้ายๆกับถ้าเป็นพวกนักกฎหมายก็จะบอกว่าทำไมชอบหยิบบทเฉพาะกาลมาคลุมคนทั้งโลกซึ่งบทเฉพาะกาลอาจจะมีเพื่อคนสองคนในโลกนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ
โอ้ ประมาณนั้น นะคะซึ่งบอกอยากจะ แต่มุมมองของแต่ละคนมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะเป็นการมองโลกที่แตกต่างกันแต่อยากจะจูนให้เข้ามาด้วยกันว่าไม่ว่าแววตาน้องเขาจะสดใสแววตาน้องเขาจะหม่นหมองนะคะเขาก็คือคนในครอบครัวคนในโลกใบเดียวกันเพราะว่าเราต้องไม่หนีจากยังไงมันก็หนีกันไม่พ้นเราอยู่ด้วยกันนะคะแชร์อารมณ์ความรู้สึกซึ่งกันและกันแล้วอยู่ด้วยกันได้ห่วงหาอาทรกันนะคะนะจริงๆถ้าเกิดเหตุการณ์แท็กซี่เกิดขึ้นมาถ้าเกิดขึ้นบ่อยมันก็จะส่งผลกระทบอีกนะเราต้องพยายามบางทีการสื่อสารจากหน่วยภาครัฐหรือสื่อสารมวลชนต้องฝากสื่อสารมวลชนด้วยนะคะการตีข่าวการประโคมข่าวบางทีก็ให้มันเบาลงหน่อยอย่าสักแต่ว่าฉันจะขายข่าวฉันต้องลงอะไรมันรุนแรงแท็กซี่คนนี้แหมมันติดเชื้อแล้วนะมันยังต้องเอาเชื้อไปให้คนอื่นอีกมันยิ่งเหมือนว่าคนติดเชื้อยิ่งจะถูกตีตาเข้าไปอีกใช่ไหมคะมันต้องช่วยกันบอกว่าข่าวอะไรที่มันแรงๆอาจจะให้มันคำดาให้มันเบาลงมาหน่อย นะคะเนาะเราก็ต้องหาช่องอะไรที่จะช่วยกันบรรเทาค่ะ
นั่นในแง่ของการนำเสนอของสื่อเนาะ ว่าจะไม่พูดแต่ขอนิดนึง <laughs> คือ นั่นคือในแง่ของการนำเสนอสื่อนะครับแต่เราในฐานะคนเสพสื่อเนี่ยเมียวคิดว่าวิจารณญาณแล้วก็เขาเรียกอะไรนะความรู้สึกทางใจของเรามีผลสำคัญในการตัดสินยกตัวอย่างเช่นมีข่าวผู้ชายไปยิงกันตาย เรายังไม่โทษผู้ชายทั้งโลกเลยใช่ป่ะ เราโทษผู้ชายคือคนนั้นนะที่ยิงที่สร้างเหตุการณ์เดือดร้อนน่ะนี่กรณีที่ฟังพี่เป้าแล้วคล้ายๆกันคือมันเป็นเรื่องของคนคนนั้นน่ะมันไม่ใช่คนที่ติดเชื้อ HIV ทั้งโลกที่เขาจะทำกันใช่ไหมฮะซึ่งพี่เป้า พูดปุ๊บโยงมาสู่คำถามที่สองที่เราบอกว่าเอ๊ะแววตาน้องเขาเนี่ยดูไม่สดใสเนี่ยจริงหรือเปล่าหรือว่าเขามีอะไรในใจ และคำถามที่สองเนี่ยจริงๆไม่ได้มาจากเมียวหรอกมาจากคุณ lula คุณ lula ถามว่าแล้วจริงๆเด็กพวกนี้สามารถเติบโตและใช้ชีวิตได้อย่างปกติเหมือนพวกเราหรือเปล่าคะ เชิญครับพี่เป้าค่ะ
เมื่อกี้เห็นบอกนาง lula นึกว่าให้น้อง
เป็นคำถามของคุณลุลาที่ถามมาฝากถามไว้
lula โอเคนะคะเหมือนอย่างที่พี่ พูดตั้งแต่ตอนช่วงแรกแล้วนะคะ อยู่ตรงไหนๆไม่มีใครรู้หรอกว่าคนไหนติดเชื้อนะคะอยู่ไหนก็มีอยู่บนรถไฟฟ้าบนแท็กซี่บน รถเมล์มีหมดนะคะเพราะบ้านเราเนี่ยผู้ติดเชื้อค่อนข้างเยอะนะคะบอกจำนวนไม่ได้เดี๋ยวโดนหักเงินเดือน <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าทำงานไม่ได้ผลนะค่อนข้างเยอะ นะคะถ้าเขาดูแลตนเองทำไมเขาจะมีชีวิตอยู่ไม่ได้นะคะสังคมยอมรับเขาเขาเข้าใจกระบวนการดูแลสุขภาพกระบวนการรักษาใช่ไหมคะเข้าใจตนเองก่อนว่าตัวเองตอนนี้ มีอะไรอยู่ในตัวเรานะคะมองให้เป็นในด้านเชิงบวกว่าเรามีเพื่อน นะคะเหมือนพี่เคยอ่านผลงานของน้องสักคนหนึ่งที่ติดเชื้อก็บอกว่าเหมือนเรามีเพื่อนอยู่ในตัวเราเราต้องให้ข้าวให้น้ำเขาเพื่อตัวเองนี่แหละ มันก็จะซ้อนกลับมาที่ตัวเองเพื่อตัวเราจะได้แข็งแรง นะคะเพื่อนที่อยู่ในตัวเราจะไม่ทำให้เราเจ็บป่วย พี่ฟังแล้วก็พี่เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของน้องคนนั้นนะคะเขาอยู่ได้นะคะ ถึงแม้จะติดเชื้อจากแม่ทุกวันนี้รุ่นแรกๆของพี่ก็อายุ 17-18 เขาก็ยังแข็งแรงดีอยู่นะคะให้คนในสังคมเข้าใจเถอะค่ะติดเชื้อก็อยู่ได้เหมือนคนปกติดีไม่ดีคนเป็นเบาหวานคนเป็นมะเร็งคนเป็นหัวใจไปก่อนแล้วนะคะบอกไว้ก่อนนะคะเบาหวานเขาตัดแขนตัดขาไหม เวลาเป็นแผลที่ขาที่เท้าแผลเน่าไม่หายนะคะเบาหวานตัดขานะคะ HIV ตัดไหม
ไม่
เขามีเพียงเชื้อ HIV เป็นไวรัสตัวหนึ่งนะคะถ้าดูแลสุขภาพตนเองให้แข็งแรงปกติเลยค่ะไม่มีใครรู้หรอก นะคะชีวิตคุณเป็นยังไงตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วที่คุณยังไม่ติดเชื้ออาทิตย์นี้คุณติดเชื้อ คุณก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมตื่นเช้าขึ้นมาไปโรงเรียนไปทำงาน ใช่ไหมคะชีวิตทุกอย่างเป็นปกติเพียงแต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเขาต้องช่วยประคับประคองช่วงแรก ที่เขาได้รับข่าวนั้น นะคะทำยังไงเราจะช่วยเด็กประคับประคองเด็กให้เดินไป ด้วยความปลอดภัยด้วยความเข้าใจกับสิ่งที่ตนเองมีแล้วก็พี่ก็ย้ำทุกครั้งเวลาน้องๆเข้ามานะคะจะย้ำทุกครั้งเลยนะคะเวลาคุณมีเซ็กคุณมีเพศสัมพันธ์กับใครคุณควรจะต้อง ป้องกันนะคะถ้าคุณรับเชื้อเพิ่มเมื่อไหร่น้องคนนั้นอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่ายคือเพิ่มไวรัสเข้าตัวเองนะคะแล้วก็จะแพร่เชื้อให้คนอื่นเขาหรืออาจจะมีการรับเชื้อดื้อยาอันนี้ถ้าเป็นในกลุ่มผู้ติดเชื้อเขาจะเข้าใจเป็นอย่างดีอันนี้เราก็จะย้ำนะบางทีเห็นไอ้หน้าค่าตาคนอื่นอยากมีเพศสัมพันธ์กับเขาจางมาแล้วมันถูกใจอ่ะเด็กๆอ่ะนะคะ ไม่เพียงแค่ว่าอยากควงนะอยากได้คนนี้จังเหมือนคุณ lula บอกว่าเด็กทุกวันนี้มันไวใช่ไหมเจอกันที่ในห้างยิ่งพารากอนเนี่ยแป๊บเดียวหายอ้าว
เว้ยอันนี้พี่พูดจากประสบการณ์โดยตรงกันเนี่ย
เกือบค่ะน้องเกือบ <laughs> น้องๆที่มาหาเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะมันมีความไวจริงๆถ้าใครไม่มี Facebook เชยไหม นะคุณพี่ก็มีค่ะมีแฟนรายการเยอะค่ะทุกคืน
ยังทันยังทันใช่ไหม
นะคะทันค่ะวัยนี้ทัน Facebook นะคะซึ่งบอกว่าต้องเข้าใจนะคะเข้าใจตนเองน้องๆเข้าใจตนเองแล้วก็เข้าใจการดูแลนะคะแล้วก็กระบวนการนี่แหละน้องมีชีวิตเหมือนปกติเรียนจนจบปริญญาเอกเคสพี่มีขอบอกนะคะ
ที่องค์อยากจะ add ก็คือว่าเมื่อกี้ที่อยู่บอกว่าอยู่ไม่อยากจะบอก numbers ใช่ไหมแต่เราจะบอกให้ว่านี่คือ statistic ที่เพิ่งไปหามาเมื่อเช้านะครับ ในแต่ละปีเนี่ยไม่รู้ว่าพวก you รู้กันเปล่าว่ามีคนติดเชื้อ HIV เนี่ย900,000 คนในแต่ละปี โอเค
บ้านเราใช่ไหม
Well, overall ทั่วโลกใช่ครับ
Worldwide อ๋อทั่วโลกนึกว่าบ้านเราตกใจ
หนึ่งในเจ็ด1ใน 7ของคนที่ติดเชื้อ HIV เนี่ยเป็นเด็ก โอเคแล้วก็ so far เนี่ย 13 million ที่ติด HIV ในปี 2010 ก็คือ 2
13 ล้านคน
ปี เย็บใช่ครับ แล้วก็ but the scary part ก็คือว่าเฉพาะในเมืองไทยเนี่ยเรามี undocumented patients แล้วก็คนที่ติดเชื้อที่เราไม่รู้เนี่ยเยอะมาก เยอะมากจน alarming ว่าเวลาอยู่ไปอย่างที่บอกเราก็ไม่รู้ เพราะว่าใน audience พวกนี้หรือไม่รวมทั้งพวกเราด้วยเนี่ยมีกี่คนที่ไป test HIV มาใน 6 เดือนที่แล้ว you ไม่ต้องยกมือก็ได้ แต่ว่า you รู้ว่า you ทำอะไรมา แล้ว you ควรที่จะไปเช็คไหม นั่นคือ point ของมัน ถ้าเราเริ่มต้นจากตรงนี้มันอาจจะมีการแก้ปัญหาที่ดีขึ้น ถ้าเรารู้ว่าเรามีอะไรหรือเปล่า เพราะฉะนั้นแล้วในเด็กไทยที่ผมทำเนี่ยไปคุยกับเด็กที่เด็กขายตัวหรือไม่ก็เด็กที่เป็น HIV พวกนี้เด็กที่เด็กที่สุดที่ถามมาแล้วเป็นก็คืออายุ 7 ขวบ และ you ยังคิดว่าเด็ก 7 ขวบเนี่ยคนส่วนใหญ่คิดว่ายังวิ่งเล่นอยู่ ยังไม่มี maturity พอจะมีเพศสัมพันธ์ได้ว่า in reality เนี่ยเด็กพวกนี้มี แล้วลองคิดว่าถ้าเด็กอายุ 7 ขวบเริ่มมีเพศสัมพันธ์ เริ่มที่จะติด gonorrhea, well, you wait until แบบ8ขวบ9ขวบ10ขวบก็อาจจะเป็น HIV อาจจะเป็น AIDS ก็ได้ แล้วเด็กพวกนี้ยังไม่เคยมี social worker เข้าไปคุย เข้าไปสอบถามเนี่ยคือปัญหาที่ใน educational system ของเมืองไทย แล้วก็โดยเฉพาะในปัญหาในทางเศรษฐกิจของเมืองไทย ที่ทุกคนจะต้องทำมาหากิน แล้วเด็กเพิ่งคิดว่าโอเค ไม่รู้จะทำงานอะไร ก็ไปยืนตามถนน let's say ว่าถ้าได้200-300 บาทต่อคืนก็โอเค มันก็เลยเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นมาว่าเด็กไม่จำเป็นต้องเรียนก็ได้ไปหาเงิน แล้วสนุกด้วยได้เงินด้วย แล้วจุดเนี้ยไม่แน่ใจว่า education system แล้วก็ในเชิงของที่พี่ป้าเนี่ยเรารู้ว่าอาจจะมีการโปรโมตตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันยังเป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะ widespread อยู่ในเมืองไทยที่ควรจะต้องรู้
พี่ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องระดับนโยบายระดับชาติเนาะบางทีเราไม่สามารถที่จะไปก้าวล่วงหรือไปผลักดันตรงนั้นเราก็แค่ complain สู่เราให้สู่กันฟังว่าเอ๊ะสังคมไทยตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเด็กตัวเล็กๆต้องหาเลี้ยงตัวเองต้องไปขายบริการซึ่งฟังแล้ว7 ขวบนี่ตกใจนะคะใจหายตกใจนี่ก็เคยได้ยินได้ฟังข่าวมาบ้างแล้วมันต้องมีอะไรหลายๆอย่างมารองรับอย่างที่คุณโอว่าต้องมีนักสังคมสงเคราะห์มีหน่วยงานอะไรหลายๆหน่วยงานเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะซึ่งงานนี้ก็จะไม่พูดไม่ได้ว่าทางศูนย์วิจัยโรค AIDS ของเราก็มีน้องๆที่ อะไรอ่ะขาดครอบครัวดูแลนะคะเราก็มีนักสังคมสงเคราะห์หรือว่าพยาบาลมีหมอดูแลให้เขาเข้าใจการใช้ชีวิตทุกวันนี้แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้รับแบบนี้ก็จะมีแค่ส่วนหนึ่งในสังคม นะคะทีนี้ถ้าในช่วงที่ว่า มันได้ยินแล้วมันสะท้อนหลายๆอย่างสะท้อนสังคมสะท้อนครอบครัวสะท้อนระดับนโยบายระดับชาติว่าจะไม่แตะการเมืองแล้วนะ <laughs> มันเป็นเรื่องอะไรที่ใหญ่ก็บอกได้ว่ามันนอกเหนือสิ่งที่เราจะควบคุมแต่เราก็ไม่อยากจะให้สังคมเป็นแบบนั้นเนาะอาจารย์โอมนั่นต้องฝากกันตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ยากถ้าเผื่อน้องคนนั้นก็ติดเชื้อใครจะดูแลล่ะ มันก็เป็นประเด็นที่มันผลกระทบต่อเนื่องกันมาเยอะแยะถ้าน้องติดเชื้อถ้ายังขายบริการอยู่ล่ะ นะมันก็จะเป็นกันไปทอดๆหมดนี่เป็นคนความห่วงใยจากคนที่ทำงานด้านนี้ค่ะ
ตอนเริ่มต้นเนี่ยเราบอกว่าเลือกได้ อันดับแรกเลยเนี่ยคืออำนาจภายในเราตัดสินใจที่จะเลือกตอนนี้เรากำลังคลืบคลานมาเห็นชัดแล้วนะครับว่าเอ้ยโครงสร้างทางสังคมแล้วก็การ อะไรนะระบบสาธารณสุขระบบสวัสดิการในประเทศเรานี่มันก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องโรค HIV AIDS เหมือนกันตอนนี้เราไปถึงตรงนั้นแล้วเนาะคุณ lula จดเยอะเลยค่ะอยากจะคุยอะไรไหมคะ
คือมันมีหลายหัวข้อที่อยากจะแชร์เรื่องแรกก็คือ เมื่อปีที่แล้วนะคะตัดสินใจจะทำเลสิกเพราะว่าสายตาสั้นเยอะมาก มันจะต้องตรวจเลือดเพื่อจะส่งให้ที่สถาบันเลสิกดูว่าเราติดเชื้อ HIV หรือเปล่าเพราะว่าถ้าติดเนี่ยไม่ใช่ว่าทำเลสิกไม่ได้ทำได้แต่คุณหมอจะมีวิธีการป้องกันอีกแบบเพื่อที่ให้เขาเนี่ยไม่ติด ไอ้ช่วงที่ไปตรวจเนี่ยแหละค่ะเราก็รู้ว่าเราใช้ชีวิตเนี่ยดี แต่ช่วงที่รอลุ้นผลเนี่ยมันตื่นเต้นทำไมคือมันอย่างที่บอกว่ามันใกล้ตัวมาก มันใกล้ตัวมากคือเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเราติดหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมติว่าเป็นแฟนกัน ถ้ารักเราจริงๆก็ขอเลยไปตรวจให้หน่อย ไม่ต้องพูดถึงสามีภรรยานี่ก่อนจะแต่งงานก็ต้องตรวจอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นแฟนกันคบกันจริงจังถ้าเธอรักฉันก็ไปตรวจก็จะได้ มั่นใจนะคะอันนั้นก็จะเป็นวิธีช่วยเรื่อง trust ที่พี่โอบอกไว้ มีอีกเรื่องนึงที่พี่เป้าพูดว่ามันต้องเป็นเรื่องระดับชาติส่วนหนึ่งคือสังคมเราลืมง่าย มันมีบางเรื่องลมพัด